นี้เรามาดูการขับรถขึ้นเขาด้วยเกียร์ออโต้นะครับ เปลี่ยนจากเกียร์ D เป็น เกียร์3นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้ CVT 7 จังหวะนะครับ ตัวนี้ก็เส้นกกกระทอน หล่มเก่ามาที่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนี่นะฝนตก วันนี้ก็วันที่ 12 พฤษภาวันพืชมงคลฝนตกดีมากนะครับตัวนี้ นี่แล้วก็ ใช้เกียร์ต่ำคือเกียร์3ขับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะมีรถสวนมานะครับไม่ต้องรีบนะครับโอกาสหลุดสูง นี่เราก็ต้องระวังเจอพุ่มไม้ต้องระวังเรื่อง ใบไม้หรือกิ่งไม้มันถูกลมพัด มาขวางถนนแล้วก็ ขับประมาณชิดกลางเส้นกลางถนนไว้นะครับนี้มันก็ขึ้นมาสูงต้อง ลดเกียร์หน่อยเพราะว่ามัน ปีนที่สูงนะครับนี่ ครับตรงนี้สูงชันมาก แล้วก็อยู่ที่เกียร์2นะครับ ขับไปเรื่อยนะครับ มีรถไถอยู่ข้างหน้า เราต้องให้สัญญาณเขาว่านี่เราตามหลังเข้ามานะครับ ไฟเลี้ยวก็ต้องเปิดนะครับ ไฟเลี้ยวต้องเปิดเพื่อข้างหน้าเห็นรถเรา ตรงนี้ชันตรงชันสุดพอดี ก็ให้เกียร์2มันขึ้นไปเรื่อย นะครับ ไม่ควรขับเกียร์ D นะครับเพราะเกียร์ D มันจะ มีกำลังฉุดน้อยกว่ามี engine brake น้อยกว่าเกียร์ manual นะครับ อันนี้ก็เป็น รอยต่อระหว่าง อำเภอหล่มเก่ากับอำเภอภูหลวงนะครับตรงนี้แหละครับ จุดที่สูงที่สุด นี่นะครับ ถ้าฝนตกเยอะเราควรเปิดไฟหน้านะครับ ด้วยนะครับอันนี้เกียร์2มันก็เริ่มเสียงดังแล้วครับ เราเพิ่มเป็นเกียร์3เพราะมันยังไม่ชันมาก นี่นะครับ เราดูรถข้างหน้าว่ามีรถสวนมาไหม นะครับ นี่ก็มีรถสวนมานะครับนี่ มาชิดเส้นกลางแล้วก็ เลี่ยงแล้วก็พื้นบนพื้นถนนก็มีแฉะนะครับ มีความชื้นมีน้ำแล้วก็มีพวก ขี้โคลนจากเกิดจากดินไร่ข้าวโพดข้างๆทางเนี่ย มาติดกับรถไถมาทิ้งไว้บนพื้นนะครับ ค่อยไปนะครับ จะเจอข้างหน้าเจอ น้ำเยอะๆแล้วก็ช้าๆหน่อยอย่า กัดรถจะนั้นได้ รถจะเหินน้ำได้นะครับ อันนี้ก็จะลงชันหน่อย แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์2นะครับ ชันนี้ชันมากนะครับเกียร์2ใช้เบรกช่วยนิดนึง นะครับ แล้วเพิ่มเป็นเกียร์3นะครับ เกียร์3ก็ ไปเรื่อย ใช้เบรกช่วยบ้าง นี่เป็นที่ชันที่สุด นะครับ บ้านเลย ตาวตาดตัวนี้ก็จะ ชันมากนะครับ ค่อยๆเบรก แล้วก็ เข้าโค้งเนี่ยก็อย่าขับเร็วสัก30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ยิ่งเฉพาะรถสวนขึ้นมาเนี่ยฮะต้องระวัง นี่เป็นช่วงชันสุดนะครับ นี่เราเกียร์3แล้วนะครับเราไม่ซีเรียสนะครับ เราให้มันไหลไปเรื่อยๆโดยใช้เบรกบ้างนิดหน่อยอย่าเบรก กระทืบเบรกหรือเหยียบเบรก มิดนะครับมันจะ ถลายได้ นี่นะครับ นี่แอ่งน้ำข้างหน้าต้องช้าๆนะครับ รถอาจจะเหินได้นะครับ นี่เราลงมา พื้นชันละ ไม่ชันมากแล้วแล้วก็ เริ่มเป็นเกียร์4แล้วก็ไปเรื่อยๆ นี่ก็ฝนตกเรื่อยๆนะครับอันนี้ตกมานานแล้ว ใกล้หยุดแล้วครับเนี่ย ก็จะมีน้ำไหล ดินพัง นะครับก็ต้องระวัง ใครอยากจะแซงเราก็ให้เขาแซงไปไม่ต้องรีบ นะครับ เพราะขับรถ ฝนตกเนี่ยอันตราย เรื่องเบรกเอาไม่อยู่ นะฮะ นี่ครับแม่น้ำเลย ขับไปเรื่อย ระวังน้ำ เร็วมันจะเหินนะครับ ขับขึ้นเนินก็ไม่เป็นไรครับไล่ไปเรื่อยนะครับ ขึ้นเนินนะครับไล่ไปเรื่อยไม่ต้องเร็วไม่ต้องเหยียบเบรกอะไรมากนะครับ ปล่อยให้มันนั้นไปใครจะแซงก็แซงไป นะครับ ขึ้นด้วยเกียร์3มีรถตามหลังมา2คันเขาก็ไม่กล้าแซงนะครับเพราะว่า มันแซงยากพอสมควรนะครับ เอาละครับ จบสำหรับคลิปวิธีขับรถ ขึ้นและลงเขาด้วยเกียร์ออโต้ ในยามฝนตก ที่พักริมทาง ฝนตกหนักเราก็แวะที่พักริมทางได้นะครับ นี่นะครับ ก็แวะแล้วฝนตกหนักๆเนี่ย